ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
คุณครูกิ่งแก้วบุญศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบึงสามัคคี เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของคุณพ่อผา คุณแม่เสา อนุสุริยา มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด สิบ คน เป็นบุตรคนที่แปด ภูมิลำเนาเดิม บ้านหนองด่าน ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี ด้านการสมรส สมรสกับนายมังกรบุญศรี มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านหนองด่าน จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จบการศึกษาระดับมศสาม จากโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบการศึกษาระดับมศห้า จากโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษาระดับปกศสูง จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร วิชาเอกภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วิชาเอกภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คณะเทคโนโลยีพัฒนาเพื่อท้องถิ่น ประวัติการรับราชการ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านโนนพลวงอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรในวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อัตราเงินเดือน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านวังชะโอนอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งสนุนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรในวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ตช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศการจัดกระเช้าดอกไม้ระดับจังหวัดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทองการแปรรูปอาหารในงานศิลปะหัตถกรรมระดับภาคเหนือและระดับชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับดีกิจกรรมการสร้างภาพตามเพลงช่วงชั้นที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นระดับอำเภอเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คติข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดและเชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้ถ้าครูให้โอกาสและเอาใจใส่ คุณครูกิ่งแก้วบุญศรีเป็นตัวอย่างของครูผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคณะครูและผู้บริหารเป็นผู้มีจิตใจที่ดีร่าเริงแจ่มใสมีความรักความเมตตาและให้การช่วยเหลือชุมชนเพื่อนร่วมงานและลูกศิษย์ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและรับผิดชอบในการเรียนการสอนต่อลูกศิษย์เป็นอย่างดีชอบในการทำบุญและเป็นผู้ให้มาโดยตลอดจึงเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและลูกศิษย์ตลอดระยะเวลารับราชการที่ผ่านมา รวมอายุราชการของคุณครูกิ่งแก้วบุญศรี สามสิบห้า ปี ได้รับเงินเดือนเดือนสุดท้าย ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู หนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู